สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณแม่เพชรสมรชัยพรแล้วก็แม่สำราญจากอเมริกาเนาะมื้ออื่นนี่เพิ่นสิมี ผ้าป่าเนาะ
แห่ปลาปลาเออแห่ปลาปลา
เขาจะมีผ้าป่าทั้ง9หมู่บ้านบ่
เออเก้าหมู่บ้านเฮา
9 หมู่บ้านมีห้วยน้ำเที่ยงจำปาดงกุดเรือคำพัฒนาสันติสุขสามัคคีฮอดดงประแดงพุ่นเนาะ
ดงประแดงค่ะดงประแดงกับแมน
มาถึงดงประแดง
อืม
สรศรีมาบ่
บ่ต้องสีจักจักจะเบิ่งก่อน
อ๋ อเดี๋ยวดูก่อนว่าสรศรีจะมาไหม
อืม เขาเน้นเน้น
เขาจะมีขบวนนางรำ
อืม
ต้อนรับพระป่าสามัคคีซึ่งเขาจะไปตั้งอยู่ที่อำเภอวานอนเนาะ
เออแล้วมันนั่นแล้วก็เคลื่อนมา
แล้วจะเคลื่อนย้ายมาเทศบาลตำบลกุดเรือคำจะมีขบวนแห่พระป่ามีนางรำจำปาดงฟ้อนรำ
เทศบาล อ่า อืม ที่จริงแล้วเขามาเบิด ที่จริงแล้วมาเบิดอำเภอแต่ว่ามาบ่ลาแต่ผู้ใหญ่บ้าน
แม่บอ
ทุกหมู่บ้านในอำเภอเรานะค่ะแต่ว่านางรำน่ะสิมาหลายบ่หลายบ่รู้อันนี้นะ
โอ้ครับผมแต่ว่าผมได้ยินข่าวมาสิมาซีรถบัสไปเด้อ
อันนั้นแหละ ข่อยสิเป็นนางเอกบัดนี้ล่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่เพชรสมรชัยพรแล้วก็แม่สำราญเมื่อวานก็ได้รับโทรศัพท์ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะก็เลยเสนอโปรเจกต์อยากให้แม่ปุ้ยมาทำโรงทานพรุ่งนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวโปรดติดตามพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปที่วัดกุฎคำให้เบิ้ง
ค่ะขอบคุณคุณแม่ เออ เออ ให้เออให้ลงไปเด้ออย่าว่าบ่ลงหามเนี่ยหามเป็นหันเป็นนี่นะคะ
ครับผม <laughs> ต้องไปมื้ออื่น
เออไป
จะเฮ็ดบุญ ไปน้ำเพิ่นไปเฮ็ดโรงทานเวลาพ่อยมราทั้งอเมริกาเด้อมาร่วมบุญนำกันเด้อพ่อเด้อมื้ออื่นขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรแล้วก็แม่สำราญอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายบรรยากาศพิธีเนาะเพิ่นมาทอดกฐิน
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ ค่ะ เออวิธีเออวิธีผักป้าอย่ามากระถิน
ผ้าป่าโอ้ผิด <laughs> ผ้าป่า ผ้าป่าสามัคคีมื้ออื่นเอาบ่ผิดบ่ไม่กัน
จ้าผักป้าเออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวโปรดติดตามพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับครับวันนี้ก็เพิ่งมาแจสว่างแดนดินไปซื้อตู้แช่หมู
เออจ้า
<laughs> เกิดอุบัติเหตุพังกระทันหันเนาะ หลังจากที่มาแต่ไปซื้อตู้แช่มาก็มาแวะซื้อ มันครับนี่เขาเรียกว่ามันแกวครับ มันแกว นะเบิ่งเด้อแม่เพชรสมรเด้อแม่หมอนแม่สำราญเด้อเด้อมื้อนี้มาแวะซื้อมันแก้วครับ ว่าจะไปหนึ่งใส่บาตรให้พระเพราะว่า ทำบุญให้พ่อยมรานะครับเนาะพ่อยมราถ้ากินมันแก้วเด้อลูกชายซื้อไปหนึ่งไปวัดให้หรือว่าสิใส่ให้เจ้าคู่ เอาใส่ถุงแล้วก็ห่อใส่บาตรยามมื้อเช้า
แม่มักมันขาวหรือมันม่วงเนาะบัดนี้
ใส่มันมีมันหยังแน่น่ะ
มันขาวกับมันม่วง
มันมีมันขาวกับมันม่วง
ครับแล้วก็มันเหลือง
มันเหลือง
มันเหลือง
นะครับมันเหลือง
โอ้สิบ่เอาเบิดสามมันนี่บ่ <laughs> เอาเบิดสามสีนี่บ่ อันนี้มันสีหยังอันนี้
สีขาวครับ
มันขาว
อันนี้มันขาวอันนั้นมันม่วง
ครับ
อันนี้มันเหลือง
นี่ครับมันเหลืองข้างหน้าเลย
นี่นี่มันเหลืองนี่นี่นี่
โอ้อันนี้ มันเหลืองอันนี้มันหยังอันนี้
มันแก้ว
มันขาวกระต่าย
ครับ
โอ้อันนี้เหลือง
ครับ
อันนั้นสีขาวอันนั้นสีม่วง
ครับ
บ้าเอาจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้มันเกลียวบ้านเรานะครับ
ใส่
สมัยดั้งเดิม
สมัยดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะครับ
มันแก้ว
ตัวใดแซ่บ
ก็แซ่บเบิด
แซ่บมาทุกอันครับ
แซ่บเบิดคืออันเอาเจ้าพิจารณาด้วยเจ้าจะเอาแบบใด หรือว่าเจ้าใส่นี่
เอาใส่นี่บ่
เอาใส่บาตรให้เจ้าคู่ซึ่งเอารุ่นนี้เหรอ
แม่นเอาใส่นี่
ซ้ำกันละมั้งนี่ ซ้ำกันเอาตัวนี้ก็ได้ซ้ำกัน เอาตัวเหลืองเพราะมันเหลือง อันนี้มันม่วง มันเหลืองอีก
บ่ขิวเนาะ
บ่ขิวแม่นบ่
ยังบ่เป็นขี้เหล้าครับ ยังบ่
อ๋อ ครับ ครับ เอาเลย เอามันม่วง มันเหลือง
ซ้ำๆ กัน
เออ ผู้ใดแม่ผู้ใด มัน เพิ่นขายมัน โอ้ย ไปจุดสุดพู้น นี่นะ หลายเลยครับ เอา เราจะซื้ออะไรอีกเนาะ เอาแตงโมหรือเปล่า หรือว่าเอาอะไรอีก แตงโม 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 เอาแตงโมนำแน่ซะนะ เอาจักสองหน่วย โอ้ บักอึก็มี บักอึก็มี แคนตาลูปอีก ตัวไหนครับ เออ ไปเอาตัวพุ่น หน้าร้าน
ครับ
แตงโม เออ อันนี้แตงโม ไหน
แตงโมอิหยังเกาะ
ไหน
จินตลา
แตงโมจินตลา
อันนี้บอกครับ เบิร์ดแล้วครับ จินตลาไปปลดเกษียณแล้วครับ อันนี้จะเป็นซอนย่า
ยี่ห้อหยังเกาะ
ซอนย่า
ตอนย่า
ซอน
ซอนย่า
ครับ อ๋อ จินตลาเบิดยุค
เออ เบิดยุคจินตลาแล้ว
ครับ
โอ้
แตงไทย
แตงไทย แคนตาลูป แคนตาลูป พูดอะ เยอะมากครับ แม่หมอนเด้อนี่เด้อ ถ้าอยากได้เอาไปเฮ็ดโรงทาน เอาไปวัดเทื่อหน้าหลายนะครับ ดูนี่ พูดอะ นี่หลายขนาดครับ เป็นตลาดเลย ตลาดขายผลไม้ วันนี้ก็มาจอดซื้อครับ มันแกว เอาไปนึ่งไปวัดพุ้นละ <laughs> ให้พ่อยมรานะครับเนาะ จากแม่เพชรสมรชัยพรอเมริกา แม่สำราญนะครับเนาะ วันนี้ก็หลังจากที่มาแต่สว่าง ไปซื้อตู้แช่ <laughs> ตู้แช่หมูระเบิด <laughs> มันช็อต มันบ่เย็น มันเสีย อยู่กับผมมานี่ 10 กว่าปีแล้ว ก็เลยได้เวลาโละเพิ่นแล้วอันนี้ โอเคครับ